ลูกได้พัวแล้วก็ถือว่าดีไปนะเปียก แต่ว่าแลกเงินแลกไกลก็ไม่หว่า
เปลือ
เอากาติดไม้กูก้อนห้าร้อย
การที่เรื่อยหนักหน้าเรา
เฮ้ยมึงยืมกูวันนั้นนั่นแหละ
ว่ากูให้แล้ว
เนี่ยกูให้มันพอจะสิ้นเปลือมันยืมตังค์ผมห้าร้อยแล้วให้กลับเป็นมาม่าสองห่อ ยืมตังค์ห้าร้อยมึงให้กลับเป็นมาม่าสองห่อแล้วมันปลุยลุดกันหรอ
ไม่รู้รุดไม่รุดแต่มึงเป็นคนสัญญาเองวันที่กูยืมตังค์มึงห้าร้อยมึงว่ายืมได้แต่ต้องให้ไวๆ ไม่ใช่ว่าคุณยาวได้เลยครับ เอาหมูจับด้วยไหมครับ
ตบตายโอ่งเปล่าๆนะ มันตั้มอยู่ในเตียงให้ ตั้มใจไอ้ไร เบลอเป็น บาสุนมาตึงในกรุงเทพไปยืนจัดโรบุญนายกแต่น้อยแต่ก็ปันไว้จะจ่าเจ้ย จัดซอย
แล้วปันทำไรไอ้เจียงของประมาณเคยมตีกล้าจะยืนเหมือนพี่อยู่ เสียเบี้ยเปล่าเปล่านี่โบนี่แต่ทำเรื่อเพ่ ของเบี้ยมาช่วยชาวบ้านไม่ดีว่า ป้าจ่าเจ้ยยันมายืนเบลออยู่ มัดก้อยเลยก็ไม่แลกเลย จัดจ่าเบลอแบบ นุกแล้วรัฐบาลนี่กูเลยรถรุ่นได้แล้ว
ใช่หลังจะพูดแบบนั้นนะ แลกให้ดีเดี๋ยวเพียก
ไม่หน่วย
ท่านนายกครับครับ ผมจะสัมภาษณ์ในฐานะผมว่าเป็นประชาชนนะท่านได้เป็นนายก ท่านจะสังกัดพรรคไหนครับ
พักผ่อนนอนหลับครับ
เจอพรรคคณะเหลือกแล้วก็ ไม่ทำพรีได้เลย นโยบายของท่านคือมีนโยบายอะไรบ้าง
แล้วแต่คุณจะบอกมาเลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอะไรที่มันหนักหนาอยู่
คือตอนนี้ปัญหาความแตกแยก คนไทยไม่ค่อยสามัคคี คนไทยไม่หันหน้าเข้าหากัน ท่านจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน
รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถวครับ เวลาไปไหนจะได้นั่งหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าออกนอกก็จะล้อมันกินหน้าแข้งเลยนะครับ
ครับครับ ร้อยนโยบายนายกบงลา
ผมประชุมในสภาโพลงแล้ว
ท่านนายกครับ
ครับ
ตอนนี้หมูขึ้นครับ ถ้าท่านเป็นนายกท่านจะทำไงให้ปัญหาเรื่องนี้คลี่คลาย ท่านจะทำยังไงอยากให้หมูขึ้น
อ๋อทำข้อให้สูงครับ ดับอิฐให้พ้นหัวรับรองว่าหัวก็ไม่ขึ้นครับ
ครับครับ ร้อยนโยบายเขา ท่านนายกตอนนี้กุ้งก็ขึ้น
ท่านรู้ได้ไงครับ
ถ้ากุ้งไม่ขึ้นก็คงไม่พ้นลูกเขือไปมากขนาดนี้
อยากปีมาตุลาได้ไหมครับ
ฉันอยากมาบอกให้พี่บองลากับพี่สมอทราบไง ที่วางแผนการเพื่อจะฆ่าองค์ราชินีเมืองนี้และราชธิดา จันทิมาพร พวกมันตายจากโลกนี้ไปวันไหนฉันจะเป็นสีตะไคร้เด็ดพ่อ ฉันได้เป็นองค์ราชินีเข้าใจไหม
อ๋อนี่จะน้องตั้ม
ใช่ ต่อไปถ้าฉันได้เป็นราชินีพี่บองหลาได้เป็นนายก
ร้อยว่าไป กูเป็นนายกเองเลยโยบายหมด
นี่เออในคุณลองเล่นนโยบายที่ เออสวัสดีครับท่านนายกบองหลา
ว่าไงครับท่านรองหม้อ
แล่กูเป็นบ้ารายเลยแหละ เออผมไม่ได้เป็นท่านรองหรอกครับ
แล้วคุณเป็นอะไรครับ
ผมเป็นนักข่าวครับ
อ๋อนักข่าว
ครับ
มาจากช่องไหนครับ
ช่องคลอดนะ
ร้อยไหนก็ดักเก้านะ
ท่านนายกครับ
ครับ
ผมจะสัมภาษณ์ในฐานะผมว่าเป็นประชาชนนะท่านได้เป็นนายก ท่านจะสังกัดพรรคไหนครับ
พักผ่อนนอนหลับครับ
เจอพรรคคณะเหลือกแล้วก็ ไม่ต่ำปรีได้เลย นโยบายของท่านคือมีนโยบายอะไรบ้าง
แล้วแต่คุณจะบอกมาเลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอะไรที่มันหนักหนาอยู่
คือตอนนี้ปัญหาความแตกแยก คนไทยไม่ค่อยสามัคคี คนไทยไม่หันหน้าเข้าหากัน ท่านจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน
รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถวครับ เวลาไปไหนจะได้นั่งหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าออกนอกก็ติดล้อมันกินหน้าแข้งเลยนะครับครับครับ
ร้อยนโยบายนายกบองลา
ผมประชุมในสภาโพลงแล้ว
ท่านนายกครับ
ครับ
ตอนนี้หมูขึ้นครับ ถ้าท่านเป็นนายกท่านจะทำไงให้ปัญหาเรื่องนี้คลี่คลาย ท่านจะทำยังไงอยากให้หมูขึ้น
อ๋อทำข้อไปสูงครับ ดับอิฐให้พ้นหัวรับรองว่าหัวก็ไม่ขึ้นครับครับครับ
ร้อยนโยบายเขา ท่านนายกตอนนี้กุ้งก็ขึ้น
ท่านรู้ได้ไงครับ
ถ้ากุ้งไม่ขึ้นก็คงไม่พ้นลูกเขือไปมากขนาดนี้
อ๋อเหรอครับ
ราคาข้าวของในท้องตลาดแพงหูจีเลย ท่านนายก
ครับ
ท่านได้เป็นนายกท่านช่วยทำหน่อยนะบริหารหน่อย ไข่ตอนนี้แพงครับฟองละสามสี่บาทห้าบาท
ถ้าผมเป็นนายกไข่เหลือฟองละบาท
ไข่ไก่เลยครับ
ไข่มดแดงครับ
อดกันตายโหงชาติกู ความบ้า แกงปีนโยบายเขาเรื่องเรื่องนั้นนั้น กับปิ้นปนั้นกับเพื่อนดินตาตายโหง
พี่บองหลาไม่กลัวคนนินทาเลยคะ
ไม่กลัวหรอกคนนินทานี่ก็นินทามาตั้งแต่ทำให้ปู่ย่าตาทวด
จริงนะพี่
ครับนี่เราเล่นนั่งแหลกๆกันมาเพื่อนนินทาตาย เล่นนั่งแหลกๆเพื่อนวายไม่ใช่เล่นเป็นนั่ง มาดังไม่นั่งตาบอดนึก พอดังก็ตึงหายมันดังได้กับตาบอดใช่ไม่ไหวได้มันก็แล้ว แต่ไม่ดีน้อยกันหาเด้อ
พี่บองหลามีเรื่องคนนินทาไม่กลัว
ไม่กลัวคนนินทานี่มันนินทาได้เพื่อขนาดกับพระพุทธรูปเหมือนอย่างเตติง มันไม่มีอะไรแน่นอนสมัยโบราณกูเล่าให้ฟังสักเรื่องมึงลองตั้งใจฟัง
จอย
เรื่องคนนินทาคนไม่ยอมสิ้น
ปัน